Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass แล้วก็เข็มขัดสั้นวันนี้วันจันทร์นี่หว่า อ๋อ พอดีเมื่อวานไม่ว่างนี่เงี้ยเมื่อวานไปทำบุญ <laughs> โอเค ก็จะกลายเป็นเข็มขัดสั้นวันจันทร์แทน <laughs> เล่นง่ายเนาะ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับนะเขารู้จักกังฟู ทำไมอ่ะ ทหารเหรอ โดนแกล้งนะครับ เอา <laughs> เฮ้ย คนเห็นทั้งกองนะครับ เฮ้ยชอบช็อตนี้มาก เดี๋ยวเอาใหม่หน่อยช็อตนี้ฟุ๊บ เขาไม่ได้รู้จักกังฟูหรอก อันนี้ผมว่าเขาฟลุกนะ แม่งยังเท่ ฉันรักหมวกกันน็อก
Here's you go. Prescott, you good?
I love helmets. I love.
โอ้ ก็โหดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ท่านผู้ชมคงไม่ได้เห็นภาพนะครับ แต่เอาเป็นว่าเป็นเพราะเขาใส่หมวกไม่งั้นเขาเละไปแล้วนะครับเนี่ย
We didn't take Scoville's blood pressure though.
อือฮึ
Oh. Moonsaulted. Did he catapult himself? Yes, he did. He catapulted himself off the post. Moonsault. Another large fan. That guy.
โอเค เฮ้ยเขาไม่โกรธด้วยนะครับ
Unbelievable.
มันจะมีผลลัพธ์อยู่สองทางสองประเภทสองทางนะครับ คนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย สีฟ้านี่อาจจะโกรธนะครับ แต่ในกรณีนี้ ไฮไฟ เอาหิมะออก วิธีที่ง่ายๆ แปลตรงไปไหมเนี่ย
All right, so your car's covered in snow. You're out here freaking trying to rake it off like this. Your hand's getting cold.
มือก็จะเย็นนะครับ
Fuck that. I'm going to show you how to do it the right way.
เดี๋ยวจะ ทำให้ดู เพื่อ เมื่อคุณตัดต้นไม้ที่ออสเตรเลีย เฮ้ย อ๋อ ฮอดึงไปใช่ไหมโอเค โอเค ตอนแรกผมก็งงเฮ้ยลมแม่งแรงขนาดนั้นเลยหรือวะหอดึงไปไหมอย่ากระพริบตา ผมก็พริบไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> แล้วมันยืนท่านี้ทำไมวะเนี่ยเฮ้ยนึกถึงอันนั้นเลยอะร็อกเก็ตอะไฟไฟวิดไฟสู้ไฟเนี่ยโดยใช้ไฟ เกมเหรอ อือฮึ อือฮึ <laughs> มึงโกงอ่ะแบบนี้ คนตีที่หมายเนี่ยครับแบบนี้
Your what? That's your brother?
นั่นพี่ชาย
Yeah?
ก็แกล้งลูกเนี่ย โอ้โห เกือบเอ๊ะ ไอ้นี่ part ก่อน มีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเค้กโยนไปแล้วมีคุณยายออกมาหน้าประตูแล้วรับเค้กไว้ได้พอดี เอ๊ะจำไม่ได้รายการอะไรวะ แต่ก็ incredible นะครับแบบนี้ ซูเปอร์แมน ผิวสี ยังไงอ่ะ <laughs> เอา Wonder Woman เนี่ย เจ็บแทนอ่ะเขาไม่เจ็บเหรอเอาใหม่นะเอาใหม่นะ เขาไม่เจ็บใช่ไหมหรือว่าเขาอาจจะทำบ่อยTikTok ก็มีเนี่ย ทำอะไรกันนะ อะไรอะงง ใคร get คอมเมนต์นะครับ ผมไม่ get แฟบถอดนิ้วนะครับแล้วผมว่านั่นไงกาแล้วเขาด้วนจริงๆแล้วต่อได้ไหม <laughs> แน่นอนว่าต่อไม่ได้นะครับเพราะเขาด้วนจริงๆ เออ รูมเมท แปลกๆ
Be honest with me. What is the real reason why you are not dating right now?
Because my roommate doesn't like the idea of me bringing men home.
For the last time, we're not roommates, we're married.
I didn't know you were in here.
ถามเนี่ยว่าทำไมถึงไม่อยาก พาผู้ชายมาบ้านเนี่ยผู้หญิงก็บอกว่าเพราะว่ารูมเมทฉันน่ะ คิดว่าไม่ชอบไอเดียนี้ไม่อยากให้พาผู้ชายมาบ้านเนี่ยผู้ชายบอกโป๊ก บอกตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่รูมเมทแล้วเราแต่งงานกันแล้วด้วย โอเคโอเค skill การดำน้ำ ฟืบ แม่งต้องเจ็บมากแน่ๆนะครับแบบนี้ แล้วมัน slow motion ให้ด้วยนะครับ โอเคโอเค ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ แล้วทำไมต้องเพลงใหม่ครับ แน่นอนนะครับว่าท่าแบบนี้ เด็กมันต้องเล่นอะไรอยู่แน่ๆ เดี๋ยวมันจะ unexpected ยังไง มีเพิ่มเสียงด้วยเว้ยเพิ่มเสียงเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เอ้ย oh no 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 ท่านผู้ชมจะเห็นแต่หน้าผมนี่ครับ เพราะว่าผมเอาขึ้นไม่ได้ดูคลิปแม่ง ตอนแรกดูเหมือนว่าจะเล่นกับผู้หญิงนะ แต่ไปไปมาๆเขาเล่นเกมสำหรับผู้หญิงนะครับ เขาไม่ได้เล่นเกมสำหรับผู้ชาย โอ้ my god อีกสักคนนะครับอ๋ออันนี้เห็น หลายคนทำอยู่นะใน Facebook เยี่ยม <laughs> โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากชอบคลิปไหนมากที่สุดนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ สำหรับผมเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมชอบคลิปไหนมากที่สุด คลิปกระโดดน้ำนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้